ครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมไปน้ำตกซูหนีผู้ปูใช่ไหมครับเพื่อนๆสุดยอดเลยเนาะบรรยากาศเนาะ
ครับ ดีครับผมมาถ่ายรูปสามรูป
ครับสุดยอดเลย ครับผมถ่ายรูปสามรูปนะครับ
เวลาเขาไม่ให้ลงเล่นแล้วผมมาถ่ายรูปจริงๆ
ครับ เสียดายจริงๆนะครับอีกสักครู่ผมจะไปและเพื่อนๆจะไปที่น้ำตกหมานเย่เหยียนนะครับ
มาเมื่อกี้ก็ครึ่งโลไปอีกนี่อีกครึ่งโล
ครับ ครับติดตามไปครับผม
จาก ทางแยก
ครับผม
อีกครึ่งกิโล
อีกครึ่งกิโลนะครับ
ครึ่งกิโลห้าร้อย ห้าห้าร้อยเมตร ห้าร้อยกว่าเมตร
ห้าร้อยเมตร
กิโลเมตรครับ เราเนี่ย โอ้ยเนี่ยไปถึงเนาะ โอ้ไปบอก
แล้วคุณเก่งคุณสายันอีกเราจะไปที่น้ำตกหมานเย่เหยียนเนาะ
งานนี้
หมานเย่เหยียนนะครับ
สถานีต่อไปของเรา
อันนี้หมานเย่เหยียนผู้ปูผู้เต่านะครับ
อีกสามร้อยเก้าสิบเมตรครับ
ครับผม
สามร้อยเก้าสิบ
ไป ครับผม
อ๋อนั่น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 
<laughs> ระวังด้วยนะครับทีมนักปั่นเรานะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ <laughs> เส้นทางอันตรายหน่อยนะครับ
เบาหวานขึ้นอยู่
ต้องปีนนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศ เมื่อกี้เรามาตรงจุดนู้นนะครับ จุดด้านล่างนะครับก็คือสุนีภูปูนะครับด้านซ้ายมือนะครับ เราจะไปที่น้ำตกหมานเย่เหยียนนะครับ ติดตามไปครับผม ตรงนี้เราจะไปดูจุดชมวิวน้ำตกบนน้ำตกนะครับ ไปดูว่าจะสวยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเราไปดูนะครับเขาบอกว่ามองเห็นข้างบนของน้ำตกเลยนะครับ อันนี้คือน้ำตกหมานเย่เหยียนนะครับ เราไปชม บรรยากาศนะครับ
เอามาสุดท้ายหน่อย บอกว่าจุดชมวิวไหม โอ้โห โอ้นั่นเขาเล่นให้เล่นน้ำได้อยู่นะ
อะไรวะ
เดี๋ยวปูกินกันไหนไม่ใช่ ที่เขาทานนะ
ครับเมื่อกี้ ด้านบนนะครับเพื่อนๆผมพาไปดู ตรงยอดน้ำตกหมานเย่เหยียนนะครับ อีกสักครู่ผมจะไปดูด้านใต้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากนะครับบรรยากาศก็เย็นนะครับ โดยการปั่นจักรยานมานะครับเพื่อนๆไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับติดตามไปครับผม ครับตอนนี้ผมกำลังพาเพื่อนๆไปดูด้านล่างของน้ำตกนะครับเมื่อกี้ผมขึ้นไปที่ด้านบนของน้ำตกนะครับไปดูด้านล่างว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ คนละน้ำตกนะครับเมื่อกี้เป็นน้ำตกซูนิผู้ปูอันนี้คือน้ำตกหมานเย่เหยียนนะครับ ติดตามไปครับผมเส้นทางอาจจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นซอกเหวซอกภูนะครับ ถ้าสายธรรมชาตินี่สุดยอดเลยนะครับชอบปีนเขาปีนอะไรนี่ครับ ติดตามไปนะครับ เราไปดูน้ำตกหมานเย่เหยียนกันนะครับ วิวบรรยากาศก็จะคล้ายๆกันกับเมื่อกี้นะครับ เดินข้ามสะพานไป คล้ายๆกันนะครับ มาดูด้านล่างนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตรงนี้น้ำตกหมานเย่เหยียนนะครับ สุดยอดบรรยากาศเลยนะครับ อันนี้คือด้านล่างนะครับ มองไม่เห็น อันนี้คือจุดด้านล่างนะครับ จุดด้านล่างเมื่อกี้ผมขึ้นไปดูข้างบนนะครับ อันนี้คือด้านล่างเห็นครึ่งเดียวนะครับ ครับเมื่อกี้ เราถ่ายรูปอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆเราถ่ายรูปด้านล่างนะครับ ที่สะพานตรงนี้นะครับ อีกสักครู่เราก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปดูน้ำตกหมานเย่เหยียนนะครับ ปีนอีกแล้วนะครับเพื่อนๆปีนอีกแล้วนะครับ ติดตามไปครับ ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็คือ น้ำตกหมานเย่เหวียนนะครับ เมื่อกี้ไปน้ำตก สู้หนีภูปูนะครับ จะสวยงามมากนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ น้ำตกหมานเย่เหยียนนะครับ อยู่ด้านข้างเลยครับ ติดตามไหมครับผม
ไม่ใจกว่า
ครับ ตรงนี้ก็คือด้านบนของน้ำตกนะครับน้ำตกหมานเย่เหยียนนะครับ บรรยากาศสุดยอดมากนะครับ ครับตรงจุดนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของน้ำตกหมานเย่เหยียนนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ น้ำก็จะไหลลงด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ไหลลงด้านล่างนะครับ ครับตรงจุดนี้ก็คือด้านบนสุดน้ำตกหมานเย่เหยียนนะครับ ตรงนี้ไหลลงเป็นเหวลึกมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ มองไม่เห็น มองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็น เมื่อกี้ผมพาเพื่อนๆไปชม จุด สูงสุดนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับโต้นด้านบนนะครับ เราจะมองเห็นวิวน้ำตกด้านล่างนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ แต่ตรงนี้มองไม่เห็นแล้วครับ ตรงนี้มองไม่เห็นนะครับ สูงมากนะครับ เป็นเหวนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเหวนะครับ ตรงข้างล่างก็จะเป็นเหว นะครับ เป็นเหว ไปเพื่อนๆเรา เดินทางต่อครับ ครับเพื่อนๆเมื่อกี้ ผมพาไปชมน้ำตกหมาเย่เยียนนะครับและน้ำตกสู้หนีผู้ผู้นะครับก็สำเร็จทั้งสองน้ำตกนะครับอีกสักครู่เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะไปหาอาหารเที่ยงกินนะครับไปดูนะครับว่าเมนูอาหารเที่ยงของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เตรียมมาปิกนิกโดยเฉพาะนะครับ นะครับเส้นทางที่เราจะเดินทางกลับนะครับเพื่อนๆไปครับติดตามไปครับหาอะไรรองท้องก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เมนูของเรานะครับส้มตำนะครับเรามาปิกนิกนะครับคล้ายๆปิกนิกขี่จักรยานไปชม น้ำตกเราก็
ยำ
ทำอะไรคนเก่งเนี่ย
ยำ ส้มยำไม่ได้ตำไม่ใช่ส้มตำ
ส้มตำนะครับ
ส้มยำ
ส้มตำ อันนี้ก็คือน้ำพริกเผานะครับ น้ำพริกเผาอันนี้คือ
ปลา ข้าวเหนียว
แจ่วบองปลาร้านะครับโอ้แซ่บๆสุดยอดนะครับ คุณสายัน ก็ได้ปลาหมึกนะครับ
หมึกย่าง
ปลาหมึกย่างนะครับ
ปลาหมึกทอดไม่ใช่ปลาหมึกย่าง
บรรยากาศสุดยอดนะครับเราอยู่ที่ข้างแม่น้ำนะครับตรงนี้นะครับ ข้างบนก็เป็นภูเขานะครับอันนี้จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับสุดยอดเลยนะครับบรรยากาศ อาหารเที่ยงของเรานะครับวันนี้นะครับ มาดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับติดตามนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เมนูเที่ยงของเรานะครับ นะครับวันนี้
ข้าวปลา
กินข้าวป่านะครับด้วยปั่นจักรยานมาชมน้ำตกสองน้ำตกแล้วก็มาพักที่ ข้างแม่น้ำนะครับกินข้าวเที่ยงกันนะครับบ่ายสามโมงนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับปิกนิกนะครับเพื่อนๆปิกนิก ปิกนิกคุณทยามเป็นไงครับสุดยอดไหมครับ
บรรยากาศดีมาก
ปิกนิก คุณเก่งครับ
ครับ
สุดยอดเลยเนาะ
บรรยากาศดีครับ
โอ้
ชมกันตัวของคือ
ปลาหมึกใช่ไหมครับปิ้งปลาหมึก
ปลาหมึกทอด
ครับ โอ้สุดยอดครับกรอบๆนะครับ มีปิ้งตับนะครับ มีปิ้งตับ
นรกปลาย่างนรกปลาย่าง
แล้วก็ น้ำพริก นะครับส้มตำแล้วก็มีผัดผัดหมี่นะครับข้าวเหนียวนะครับ สุดยอดนะครับ
หิวครับ
ครับผมขออนุญาตกินข้าวเที่ยงนะครับเพื่อนๆ กินด้วยกันครับ
มา อืม อ่ะ ปิดปูได้เลย
ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับติดตามเส้นทางจักรยานของเราอีกนะครับผมคุณเก่งครับคุณสายันครับผ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ม ครับผมครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ
ไลค์ด้วยนะครับ